สวัสดีครับ
ครับ
ครับ ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์คณิสร์ แสงโชตินะครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รุ่งเกียรติ รัตนบานชื่นครับ ในรายการอะไรนะครับ
Innovative Wisdom ครับ
ครับผม ซึ่งเราสองคนนะครับจะนำความรู้นะครับทางด้านการเงินนะครับ มาอธิบายทุกท่านได้เข้าใจนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้นะครับ เราก็มีหัวข้อนะครับที่เป็นหัวข้อที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ มาไม่นานนะครับ ทุกท่านก็คงได้เห็นนะครับข่าวนะครับที่ทางสำนักงานกลต.นะครับ ได้มีการลงโทษนะครับ ในเรื่องของธุรกรรมนะครับ ที่เราเรียกว่าเป็น Wash Trading นะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งก็คือวันนี้อย่าพูดวันนี้ดีกว่า <laughs> นะครับ ต้องบอกว่าเมื่อช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ก็มีทางกลต.เนี่ยเขาก็ได้มีการขยายความเหมือนกันเนอะว่าคำว่า Wash Trading เนี่ยแปลว่าอะไร แล้วทำไมเขาถึงมีความจำเป็นนะครับ ที่จะต้องลงโทษนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนนะครับ
ใช่แล้ว
จะลองมาขยายความนะครับว่า Wash Trading คืออะไรนะครับ
ครับผม
ถ้าเกิดใครดูใน YouTube นะครับ จะสังเกตเห็นว่าจะมีเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็จะมีเงินนะครับ
ซึ่งเอาจริงๆมันเออ
ออกมาจากเครื่องซักผ้า อาจารย์คณิตลองอธิบายนิดนึงครับผมว่า
จริงๆจริงๆในรูปรูปนี้มันไม่สื่อนะ
รูปนี้มันสะท้อนยังไง
search มาในอินเทอร์เน็ตมาหา wash trading รูปอะไรไปดูพวกเว็บไซต์ที่เขาพูดถึงมักจะเอารูปนี้ขึ้นแต่ wash trading อาจจะทำให้เขาคิดว่าเอ๊ะพอเป็นเครื่องซักผ้ากับเงินนี่มันฟอกเงินหรือเปล่าอาจารย์แต่บอกจริงๆไม่ใช่นะรูปนี้ก็คือเอาขึ้นมาบอกว่าไม่ไม่ได้สื่อนะคำว่า
โอเค ครับ
wash trading ที่ว่าไม่ได้แปลว่าล้างนะเพราะคำว่า wash trading จริงๆแล้วเนี่ยนะครับมาจากภาษาอังกฤษที่
อ่า โอเค
wash แปลว่าเจ๊ากันภาษาอังกฤษจะมีคำว่า
อื
is a wash ก็หมายความว่าเอ้ยสิ่งที่ทำไปให้คุณให้ผมผมให้คุณเจ๊ากันนะครับดังนั้นอ่านั้นฉายภาพให้ตรงอีกทีนะ
ม อืม
wash trading ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการซักฟอกอะไรทั้งสิ้นแต่ wash ที่นี้แปลว่าเจ๊า
อื ม ครับผม
เจ๊ากันขึ้นมาอาจารย์ครับถ้าเกิดเราทำธุรกรรมกันแล้วเจ๊ากันขึ้นมาครับก็ถือว่าหักลบกลบกันจบไปเนาะ
อ่า ครับผม
แต่ถ้าเกิดเราทำผมทำให้อาจารย์อาจารย์ทำให้ผมเจ๊ากันจบก็ไม่มีอะไรจริงไหมแต่ถ้าเกิดผมทำให้ตัวเองและตัวเองทำกับตัวเองกลับอีกทีหนึ่งผมเป็นคู่ธุรกรรมเดียวกันทำแล้วเจ๊ากันแต่ผมเป็นคนซื้อและคนขายในครั้งเดียวกันด้วยเป็น
ครับ ครับ
round trip คนซื้อและคนขายคนเดียวกัน มันมีธุรกรรมเกิดขึ้น แต่มันคืออัฐยายซื้อขนมยาย อาจารย์คิดว่าแบบนี้เนี่ยครับ
อืม
ในในในเรื่องตลาดเงินตลาดทุนหรือการทำธุรกิจการเอาอัฐยายซื้อขนมยายให้เกิดธุรกรรมขึ้น มันเป็นความเสียหายได้บ้างไหมครับ
อืมนะครับ ก็ถ้าเกิดมองแบบพื้นๆเลยเนาะนะครับ ว่าเช่นสมมุติผมเปิดพอร์ต อยู่ในสองบริษัทหลักทรัพย์อ่ะสมมุติเป็นบริษัทหลักทรัพย์
ครับ
A กับบริษัทหลักทรัพย์ B
ครับ
นะครับ แล้วสมมุตินะผมตั้งเอ่อตั้งตั้งขายไว้อ่ะแล้วก็ผมเอาบัญชีบัญชีหนึ่งไปซื้อสิ่งที่ผมตั้งขายอ่านะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือถ้าเกิดมองที่ตัวผมเนี่ย
ครับ
ผมมีความรวยเท่าเดิม
ครับ
อ่านะครับตั้งแต่ก่อนทำหลังทำผมมีความรวยเท่าเดิมแต่สมมติถ้าเกิดอาจารย์คณิตจะถามว่าเอ๊ะแล้วผมทำไปไหนทำไปทำไมผมก็เลยอยากจะเอ่อลองจำลองสถานการณ์ดูเป็นคล้ายๆเป็นแรงจูงใจที่ผมอยากจะทำเนอะ
นั่นสิ ครับ
ผมอยากจะทำแบบนี้อาจจะเกิดจากการที่เวลาผม ตั้งขายหุ้นไว้ แล้วมันไม่ยอมมีคนซื้อหุ้นผมสักทีหนึ่ง
โอ้มันดูนิ่งมากใช่ไหม
ลองจินตนาการลองจินตนาการเหมือนกับเป็นหุ้นหุ้นตัวเล็กอะเนาะที่ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับทำให้เอ่อวอลลุ่มการซื้อขายเนี่ยไม่ค่อยเยอะเพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งตั้งขายไว้แต่ไม่มีคนซื้อทีนึงผมก็เลยเอาอีกบัญชีหนึ่งของผมเนี่ยไปตั้งซื้อตัวเองเพื่อทำให้
อืม ครับ ครับ
นักลงทุนในตลาดพอเห็น เฮ้ยมีใครบางคนมาซื้อ มีใครบางคนมาซื้อเพราะฉะนั้น
อืม
พอไม่แน่พอผมรีบเอาไปตั้งวางขายอีกรอบนึงอาจจะมี คนอื่นแมงเม่าเข้ามาโอ้เมื่อกี้มีใครบางคนซื้อไม่รู้งั้นผมขอซื้อผมขอซื้อเพราะฉะนั้นพอมันมีแมงเม่าเข้ามาซื้อปุ๊บ
อ่า
ผมได้ขายละอันนี้ขายจริงจากเดิมที่ตอนแรกผมขายเข้ามือตัวเองตอนนี้ผมขายจริงได้อันนี้คือผมก็เลยมองว่ามันเป็นแรงจูงใจที่ทำให้ผมเนี่ยอยากทำแบบนี้เพื่อทำให้คนอื่นที่ไม่รู้เรื่องเนี่ยคิดว่ามีใครบางคนอยากซื้อก็เลยเริ่มกระตุ้นความอยากซื้อขึ้นมา
โอ้ อาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากปล่อยของผมนึกภาพนะว่าสมมติแบบผมมีขายมีของขายอยู่อะไรเงี้ยแล้วแบบเออมีของวางอยู่บนแผง
ครับ อืม
ดูแล้วแบบเอ๊ะไม่เห็นมีคนมาซื้อเลยผมจ้างคนมาเข้าคิวซื้อเอาเงินตัวเองนี่แหละจ้างคนเข้ามาซื้อให้ดูมันขายจะหมดแล้วคุณรีบมาซื้อเดี๋ยวนี้เลยนะ
อืม ครับ
ถ้ารีบมาซื้อเดี๋ยวของหมดตอนนี้เลย
ครับ
มันดูว่า แผงนี้มีกิจกรรมเนาะถ้าไม่รีบซื้อเดี๋ยวของหมดแน่เลยทำไงดีโอกาสกำลังมาละแต่จริงๆคนที่มาซื้อเป็นก็ก็เพื่อนๆเรานี่แหละ
อืม ใช่
<laughs> กันเองเงินเราเองนั่นแหละมาซื้อก็อยากระบายของ
ใช่ อืม
เออซึ่งอันนี้มันฟัง
ต้องอันนี้อันนี้เหมือนเหมือนกับที่เมื่อกี้ผมพูดเลยแต่ต้องบอก
เออใช่ไหม
ผมไม่เคยทำนะผมไม่เคยทำนะครับแต่นี่คือคือสถานการณ์ที่มันเป็นแรงจูงใจที่ทำให้ผมอยากทำเออ
ครับ ครับ โอเค
ครับ
ซึ่งเท่าที่ฟังดูนะคือ หนึ่งแล้วก็คือทำให้เกิดความสนใจในตัวหุ้นนั้น โดยที่อาจจะไม่ได้มีหรอก
ครับ
แต่พอความสนใจนั้นเนี่ยเราได้ประโยชน์จากการที่ต้องการจะปล่อยอยู่แล้ว ปล่อยของขายของง่ายขึ้นนะครับ
อืม
แล้วสองก็คือตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยพึ่งพาข้อมูล ซึ่ง transaction ที่เกิดขึ้น หรือสภาพคล่องที่เกิดขึ้นก็เป็นหนึ่งในข้อมูลที่นักวิเคราะห์ติดตามดูเหมือนกันว่าหุ้นนี้มีความสนใจมีสภาพคล่องหรือเปล่า ในบริบทตะกี้ก็คือว่าเราเป็นคนสร้างข้อมูลนั้นขึ้นมา โดยที่มันไม่มีจริง มันเป็น wash trade ในแง่ที่ว่าอาจารย์ก็คือเอาเงินกระเป๋าซ้ายย้ายใส่กระเป๋าขวา มันควรจะเป็น wash เพราะเราก็รวยเท่าเดิม แต่มันปรากฏขึ้นมาเห็นแล้วเป็นธุรกรรมเกิดขึ้น แล้วคนนอกเขาไม่ได้ไปทราบหรอกว่าเราอ่ะจ้างเพื่อนมาซื้อของ แล้วคนก็ไปเข้าใจผิด ก็ถือเป็นเข้าข่ายในการ mislead ใช่ไหม
อืม
นักลงทุนเป็นต้น
ครับผม ใช่
ซึ่งในบริบทที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกเลยครับ ธุรกรรมแบบนี้เนี่ยถูกตัดสินว่าเป็นธุรกรรมที่ผิดกฎหมายนะครับ ตามกติกาของตลาดทุน การที่เป็นคอนเทนต์ที่มาจากเว็บไซต์ Crypto Definitions ก็บอกว่าในในตลาดทุน โดยเฉพาะในบริบทกฎหมายอเมริกาอย่างเงี้ยทำ wash trading ใช้อัฐยายซื้อขนมยายก่อให้เกิดเป็นเป็น volume นะครับที่ทำชวนให้เข้าใจผิดเนี้ยถือเป็นธุรกรรมที่ผิดกฎหมายภายใต้กฎหมายสหรัฐอเมริกาในการกำกับดูแลนะครับแต่ประเทศไทยเองก็เหมือนกัน แล้วก็อาจจะเพิ่มเกิดขึ้นได้เยอะในบริบทที่ไม่ถูก regulate เช่นในเขาบอกว่า cryptocurrency ไม่ถูก regulate เพราะไม่มีกติกาก็อาจจะทำกันนะครับเป็นต้น
ซึ่งซึ่งตรงนี้ต้องต้องอธิบายนิดนึงเพราะว่าเวลาเอ่อเราพูดถึงคำว่า
นี่มา
wash trading เนี่ยหลายคนท่านผู้ฟังหลายคนนะครับจะไปคิดว่า
ครับ
เฮ้ยมันต้องมีการปั่นราคาด้วยไหมอ่ามันต้องมีการ
อ่า
manipulate หรือมีการตั้งใจเปลี่ยนระดับราคาหรือเปล่าอ่าต้องบอกว่าไอ้ wash trading เนี่ยถึงแม้ว่าคุณไม่ได้ตั้งใจเปลี่ยนราคาก็ถือว่ามีความผิดนะครับ
ใช่ครับ
บางคนไปคิดว่ามันต้องมีการปั่นก่อนแบบสร้างราคาเทียมด้วยไม่จำเป็นว่าจะต้องมีการสร้างราคาเทียมนะแค่สร้างวอลลุ่มเทียมในราคาตลาดก็ถือว่าผิดนะครับ
ใช่ volume เทียม ก็ผิดแล้วถูกต้องเลยครับ นี่คืออินโฟกราฟิกจาก Wall Street Journal นะครับเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดมีคนที่ซื้อขายนะครับและเป็นคนที่เกี่ยวข้องกันซื้อแล้วขายซื้อแล้วขายวนไปเรื่อยให้เกิดเป็นความสนใจขึ้นเขาบอกว่าไอการที่มี wash trade พวกนี้ที่เจ๊ากันเนี่ยทำให้คนสนใจ ดึงลูกค้าเข้ามาในตลาด แล้วเราเรามีการทำ volume เทียมขึ้นมานี่คือเลเวลแรกนะครับแต่ว่ามันก็สามารถขยายไปถึงการทำราคาเทียมได้ด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกไปถึงไม่ต้องทำราคาเทียมแค่ทำ volume เทียมก็ถือว่ามีความผิดละเพราะว่าเป็นการทำให้เข้าใจผิด ในกฎหมายบ้านเราจริงๆมีกำหนดไว้อยู่เนาะในพรก.การประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับมาตราที่สี่สิบแปดกำหนดเอาไว้เลยว่าให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่าถ้ามีการกระทำต่างๆเหล่านี้ขึ้นเนี่ยเป็นการทำให้บุคคลทั่วไปเข้าใจผิดเกี่ยวกับราคาหรือปริมาณการซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัล
ครับ อืม
ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับราคาหรือปริมาณซึ่งก็คือเป็นภาษากฎหมายของคำว่า wash trading นั่นเอง เงื่อนไขต่างๆก็จะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องการซื้อขายสินทรัพย์จากคนที่สุดท้ายได้ประโยชน์เป็นบุคคลคนเดียวกันอาจารย์รุ่งเกียรติมีบัญชี A และ B ทั้งสองอันเป็นอาจารย์รุ่งเกียรติทั้งคู่คนคนเดียวกันแต่คนละบัญชีนะครับหรือว่ากลุ่มบุคคลซึ่งร่วมกันกระทำการอาจารย์รุ่งเกียรติอาจจะทำกับผม
ครับ อืม
แต่สุดท้ายแล้วคือสืบทราบมาว่าอ้าวก็กลุ่มเดียวกันน่ะ
อืม
ก็ถือว่าผิดเหมือนกันนะครับและทำโดยที่รู้อยู่แล้วอะว่าเป็นแบบนี้จะเกิดขึ้นในราคาจำนวนใกล้เคียงกันราคาใกล้เคียงกันเขาใช้คำว่าราคากับจำนวนใกล้เคียงเพราะว่าอาจารย์รุ่งเกียรติจะบอกว่าอ้าวก็ผมตั้งราคาไว้สิบแต่อาจารย์คณิตมาซื้อต่อสิบเอ็ดมันก็ไม่ใช่ราคาเท่าเดียวกันนี่ครับก็ผิดอะไรล่ะนั่นก็คือเขาก็มีการเขียนไว้ให้มัน
อืม อืม
มีความยืดหยุ่นเนาะว่าก็คือด้วยเจตนาที่ว่าจะราคาหรือวอลลุ่มเท่าไหร่อาจจะไม่เหมือนกันเป๊ะซะทีเดียวแต่ว่าเจตนาถือว่าต้องการจะทำให้มันเจ๊ากันนั่นแหละในราคาจำนวนและเวลาใกล้เคียงกันถือเป็นความผิดทั้งหมดนะครับ
อืม ครับผม ท่านผู้ฟังฟังแบบนี้แล้วต้องระมัดระวังนะครับ
ซึ่ง
เพราะว่าผมเชื่อว่ามีท่านผู้ฟังหลายท่านนะครับ อาจจะมีพอร์ตเทรดหุ้นนะครับ หรือเทรดคริปโตอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในหลายบล.หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่มันซื้อขายอยู่ในตลาดเดียวกันเนี่ย
ครับ
นะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ อย่าไปพยายามที่ทำให้เกิด volume ที่แบบ matching ของตัวเองอ่ะ
ใช่
เพราะเพราะอะไรครับ
ใช่
เพราะข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ มันจะถูกส่งไปยังสำนักงานกลต.นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีทีมงานนะครับ ที่คอยตรวจสอบอยู่นะครับ นะ ก็รบกวนนะครับ <laughs> ว่าระมัดระวังตัวเองด้วยนะครับ
ซึ่งซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นกฎกติกาที่ใช้กันแพร่หลายทั่วไปนะครับรวมถึงในตลาดทุนธรรมดาธรรมาด้วยนะครับพอดูในพรบหลักทรัพย์สองห้าสามห้าเนี่ยก็มีถ้อยคำเดียวแบบเดียวกันปรากฏในมาตรา สองสี่สี่ทับห้า เรียกว่าถ้อยคำเดียวกันเป๊ะเลยแต่เปลี่ยนจากคำว่าหลักทรัพย์ในอันนี้เนี่ยเป็นเป็นสินทรัพย์ดิจิทัลในตัวพรกสินทรัพย์ดิจิทัลใหม่นั่นถือว่านี่เป็นมาตรฐานของตลาดตลาดทุนอยู่แล้วที่มีมายาวนานนะครับก็ใช้มาตรฐานเดียวกันเพราะว่าถือว่าเป็นการซื้อขายที่ถ้าพึ่งพา volume ในการทำความเข้าใจว่าสภาวะตลาดเป็นอย่างไรการที่เกิดเป็น volume เทียมขึ้นมาหรือราคาเทียมขึ้นมาถือเป็นการทำให้คนเข้าใจผิด
อืม
ครับ
ครับ
แล้วอย่างที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกนะครับว่าคนที่ผิดเนี่ยใครๆก็ผิดได้เราเองผมกับอาจารย์รุ่งเกียรติก็ผิดในตัวเงื่อนไขได้เพราะว่าใครก็ตามที่ทำแบบนี้จะเป็น Market Maker ซึ่งรับมอบหมายให้ดูแลสภาพคล่องหรือจะเป็นบุคคลธรรมดาอย่างผมกับอาจารย์รุ่งเกียรติหรือเป็นนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นมาถ้าเกิดพบว่ามีการซื้อขายแล้วออเดอร์ชนกันเองถือเป็นความผิดนะครับ
ซึ่งตอนในอดีตผมเชื่อว่าเราหลายท่านก็คงอาจจะนึกโหยเขาตรวจสอบไม่เจอหรอกนะครับ ใครจะมานั่งตรวจสอบตาสีตาสาอย่างเรานะครับ
ครับ
รายเล็กๆซื้อขายไม่เยอะนะฮะ อ่า ต้องบอกอย่างหนึ่งนะครับว่าด้วยความที่ในปัจจุบันเนี่ยข้อมูลต่างๆมันเป็นดิจิตอลแล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วในมุมของการตรวจสอบเนี่ยหลายไม่รู้ว่าแต่ละท่านเคยได้ยินหรือเปล่าคำว่า Regulatory Technologies นะครับ หรือว่า RegTech นั่นเองนะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นกลุ่มคนสตาร์ทอัพเหมือนกันนะ ที่คิดกลไกในการที่จะไปตรวจสอบฐานข้อมูลดิจิทัลเหล่านี้นะครับ เพื่อยืนยันว่าทุกการกระทำทุกธุรกรรมที่เกิดขึ้นมันเป็นไปตาม กฎระเบียบที่กำหนดไว้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น ผมต้องบอกเลยนะครับว่า มันไม่ได้ยากนะครับในการที่จะตรวจสอบเจอ
ครับ
ธุรกรรมพวกนี้นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้จริงๆก็ไม่ได้จำกัดแค่เรื่องวงการการเงินเนาะเพราะถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องอีคอมเมิร์ซเป็นต้นเนี่ยลักษณะคล้ายๆกันก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเกิดเราเปิดร้านในตัวอีคอมเมิร์ซนะครับแล้วอยากจะให้คนมาร้านเราเยอะๆทำยังไงดีครับอาจารย์
อืม อืมก็
อยากให้อยากให้ร้านเราเรตติ้งดีๆ
ต้อง โอ้อันอันดับแรกก่อนเลยนะครับผมว่า
อืม
seller ที่เป็นคนขายอยู่ในอีคอมเมิร์ซปัญหาแรกที่เจอเลยคือความเชื่อถือของตัวเอง
ครับ อ่า
เพราะว่าเวลาเวลาคนเข้ามาซื้อเขาจะดูก่อนเลยว่าโอ้โหอันนี้มีคนซื้อเยอะหรือยังมีคนคอมเมนต์เยอะไหมแล้วคนคอมเมนต์เนี่ยมีคนส่งมาบอกหรือเปล่าว่าโอ้โหของตรงปกมากเลยของมีคุณภาพไม่ต้องส่งคืนเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็ต้องไปพยายามอ่านพวกนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ใช่ ใช่ อืม ใช่
มันก็อาจจะเป็นที่มาได้ว่า seller ร้านนั้นอาจจะไปหาหน้าม้ามาเป็นคนซื้อของหาหน้าม้ามานั่งคอมเมนต์ก็ได้
ใช่
นะ
ถูกต้องเลยครับ ซึ่งเนี่ยก็จะมีเป็นคลิปของ ซี เอ็น บี ซี ที่เขาทำเกี่ยวกับเรื่อง Amazon นะครับ ประมาณ สอง ปีที่แล้วทำคลิปนี้ออกมาบอกว่า Amazon เนี่ยเขามีปัญหาเรื่อง fake reviews คือคนรีวิวข้อมูลต่างๆในเว็บแล้วเนี่ยปรากฏว่าเป็นม้าครับ เป็นม้าที่มารีวิว ซึ่งรีวิวโดยที่ไม่ซื้อมันไม่ได้ใช่ไหมครับ
ครับ
เราต้องซื้อของก่อน
อืม
เขาก็มีวิธีครับ คือสั่งของในชื่อเราให้มาส่งที่เรา
อืม
แต่ผมเนี่ยคือผมเป็นเจ้าของร้านเนาะ ผมก็สั่งด้วยเงินตัวเองเนี่ยแล้วบอกไปส่งบ้านอาจารย์รุ่งเกียรติแล้วกัน
อืม
อาจารย์รุ่งเกียรติเป็นใครก็ไม่รู้ผมได้ที่อยู่มาไปส่งร้านเขาหน่อย
อืม
พอส่งเสร็จผมเป็นคนสั่งใช่ไหมแต่ส่งที่บ้านอาจารย์รุ่งเกียรติเรียบร้อยอาจารย์รุ่งเกียรติรับของเสร็จละ
อืม อืม
ผมผมเป็นคนสั่งสั่งเสร็จผมก็รีวิวต่อได้ อ่าอาจารย์รุ่งเกียรติก็อยู่ดีมีของมาจากบริษัทไหนก็ไม่รู้แถมส่งอะไรมาที่เราไม่ได้อยากได้แต่ว่าไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกันหรอกครับเพราะผมเนี่ยก็แค่สั่งในชื่อผมให้ส่งที่อาจารย์รุ่งเกียรติอัลกอริทึมหรือที่เป็น
อ่า ครับ
RegTech ของ Amazon ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้นึกฉุกคิดเรื่องนี้ว่าเอ๊ะจะมีใครทำแบบนี้เหรอสั่งไปส่งบ้านคนอื่นเพื่อรีวิว
คือคือเพราะว่ามันเหมือนมันเหมือนละลายเงินเล่นเนอะมันเหมือนเป็นการซื้อของให้คนอื่นไปเลย
ใช่ ใช่แต่เขาก็ทำเนาะเพราะต้องการจะ
นะ
make volume ตรงนี้ขึ้นมานะครับซึ่งบริบทนั้นเนี่ยขนาดแค่สั่งของใช้เงินตัวเองเพื่อ make volume ขึ้นมาดูเหมือนใครจะไม่เดือดร้อนจริงไหม แต่การที่คนเข้าใจผิดว่าร้านนี้เป็นร้าน top rated โดยที่คนรีวิวไม่ใช่คนทั่วๆไปหรอกครับแต่ว่าคนที่ถูกจ้างมารีวิว นั้นข้อมูลตัวนั้นก็เชื่อถือไม่ได้
อืม
และในบริบทนี้ Amazon เองเขาก็ไม่นิ่งนอนใจนะเขาก็จะมีพวกทีมการจับดูพวก
ครับ
fake reviews fake volume พวกนี้เหมือนกัน
อืม
ที่ถามเรื่องนี้ทำไม เพราะว่าปกติเรามักจะเข้าใจว่าเวลาเราลงโทษเราลงโทษใครบ้างนะครับของกฎกลตเนี่ยโอเคผมกับอาจารย์รุ่งเกียรติทำ
อือฮึ
wash trade พวกผมโดนลงโทษแน่ๆแต่เขาลงโทษตลาดด้วย
อืม อืม
เพราะตลาดถือเป็นคนที่มีส่วนมีมีมีส่วนรู้เห็น เห็นแล้วว่าน่าจะมี wash trading เกิดขึ้นแต่ไม่ห้าม
อืม
ถ้าไม่ห้ามถือว่ามีความผิดร่วมด้วย
อืม ต้องต้องบอกอย่างนี้แล้วกันถ้าเอ่อมันก็นึกสภาพง่ายๆว่าเหมือนกับเวลาเราไปตลาดสดตามที่ต่างๆนะหรือไปห้างสรรพสินค้าก็ได้ก็คือตลาดแบบหนึ่งนะครับนะ
ครับเพราะว่า ครับ
คนที่ทำตลาดเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาทำแค่ตลาดแล้วก็ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ผิดกฎหมายกันในกันในตลาดของเขาแล้วตัวเขาไม่ผิดเพราะว่าเราเราก็จะถือว่าคุณมีรปภคุณมีกล้องวงจรปิดเกิดมีการอะไรทำผิดกฎหมายเขาก็สามารถเอาผิดของเจ้าของตลาดได้เนอะไม่งั้น
ใช่ ใช่
เขาก็คงไม่ต้องมามีรปภยืนหรือมีกล้องวงจรปิดคอยจับเราตลอดเวลาหรอกนะครับนะ
ต้องครับดังนั้นที่เห็นการลงโทษที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาก็จะมีทั้งคนที่ทำราคา นะครับและบุคคลที่เกี่ยวข้องรวมถึงตัวตลาดเองก็มีความผิดด้วยเพราะอย่างที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกก่อนหน้านี้ตลาดมีหน้าที่รักษาบรรยากาศในการซื้อขาย
อืม
ถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ดูแลรักษาบรรยากาศในการซื้อขาย ก็อาจจะสงสัยได้ว่าทำไมปล่อยให้เกิดสิ่งนี้ขึ้น
ครับ
นะครับก็เขาก็จะมีบทลงโทษไว้เพราะไม่อยากจะให้ไปถึงจุดนั้น อาจารย์รุ่งเกียรติบอก wash trading อาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ตั้งใจก็ได้นะส่งออเดอร์ไปบังเอิญ match กันแต่ว่าเขาก็จะมีมีวิธีว่าอย่างน้อยก็ให้กำหนดให้ว่าผิดไว้ก่อนเราจะได้ระมัดระวังไม่ให้เกิดขึ้นเพราะถ้าเกิดขึ้นแล้วเนี่ยจะเกิดขึ้นโดยตั้งใจหรือบังเอิญก็ตามมันทำให้เกิดข้อสงสัยได้ว่าเอ๊ะสรุปคนเดินตลาดนี้คนหรือม้ากันแน่
อืม อืม
มันทำให้ตลาดไม่น่าเดิน
ครับ
ครับ
แต่แต่ก็ต้องก็ต้องพูดนิดนึงถ้าเกิดเป็นประเด็นของตลาดสดที่ไม่ใช่อีคอมเมิร์ซหรือว่าไม่ใช่
นี่
exchange market เนี่ยก็ยอมรับบางครั้งก็ตรวจสอบยากอืมอย่างเช่นแบบเวลาเราไปซื้ออาหารซื้อขนมเนี่ยโอ้โหเห็นคนต่อคิวกันยาวพรืดเลย
ครับ อืม
นะครับ
แล้วก็ไม่รู้เนาะว่าคิวนั้น
นะมัน อืมใช่เราก็ไม่รู้ว่าคิวนั้นเป็นหน้าม้าหรือคิวนั้นเป็นคนซื้อจริง นะครับ
ใช่ใช่ครับแต่ในบริบทที่ในที่เป็นข้อมูลเนาะซื้อขายการเงินเนี่ยการจ้างคนมาคิวมันทำได้ง่ายมากเลยนะ
อืมอืม
เพราะเราทำเองก็ยังได้ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเราอะไรเงี้ยอย่างน้อยที่อาจารย์รุ่งเกียรติว่าจ้างคนมาก็เห็นหน้าว่าอ๋อคนนั้นหน้าคงไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าของหรอกมั้ง
ครับ อืม
อ่าแต่อันนี้คือแบบเราไม่มีทางรู้ได้เลยอ่ะ
อืม
นะครับพอไม่มีทางรู้ได้มันก็เกิดข้อสงสัยได้เยอะ
ครับ
เดี๋ยวยังพอมีเวลาเหลืออยู่เราชวนคุยแล้วกันว่าปกติ wash trading เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเยอะแค่ไหนในบริบทของคริปโตนะครับเพราะคริปโตเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าสถานที่ซื้อขายคริปโต
อืม ครับ
assets บางที่ได้รับการกำกับดูแลอย่างของไทยเป็นต้น
ครับ
ดังนั้นก็ต้องทำตามข้อกำกับดูแลว่าไม่ให้เกิด wash trade แต่ถ้าเกิดเป็นสถานที่ที่ไม่มีกติกาก็ไม่แน่อาจจะเกิด
อืม
wash trade ขึ้นที่ทำให้คนเข้าใจผิดและอยากมาเดินตลาดนี้มากขึ้นก็ได้
อืม
ครับก็จะมีงานวิจัยอยู่นะครับนี่เป็นงานวิจัยที่คนพูดถึงกันเยอะครับของอาจารย์ วิลเลียมคง คงลินนะครับแล้วก็ทำกับอาจารย์อีกสามท่าน
ครับ
ซึ่งในบริบทนี้การ detect wash trading เนี่ยอย่างที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกว่ามี RegTech กลตคอยดูนะเอาจริงๆคนที่ทำอย่างนั้นได้มีแค่กลตที่มีอำนาจกำกับดูแลเท่านั้นถ้าเกิดเราเป็นนักวิเคราะห์เราไม่มีทางรู้เลยครับว่า
ครับ
wash trading เกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าเราต้องดู order book ว่าใครเป็นคนส่งคำสั่งมาซึ่งข้อมูลนี้ถือว่าละเอียดมากไม่ใช่ทุกคนครับที่จะมีมีแค่ตัว
อืม
exchange ที่มีเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเราอยากจะเดา
แล้วยิ่ง และยิ่งต้องบอกว่ายิ่งในปัจจุบันมีประเด็นเรื่อง
อืม
พี ดี พี เอ เข้ามาด้วยเนาะ
ใช
เป็นข้อมูลที่แม้แต่นักวิจัยเองขอข้อมูลจากกลตเขาก็ไม่ยอมให้นะครับ
่ ไม่เห็นดูไม่ได้
นะ
ได้ดูไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเราอยากจะรู้ว่าเออมันมีความเป็นไปได้เมื่อเกิด
ครับ
wash trading ขึ้นก็จะมีวิธีในการใช้อัลกอริทึมในการเดาว่าเอ๊ะธุรกรรมที่เกิดขึ้นนี่น่าจะเป็น wash trade น่าจะเป็นอัดยายซื้อขนมยายละ คำถามก็ทำยังไงนะครับและนักวิจัยกลุ่มนี้เขาไปเอาข้อมูลจาก exchange ยี่สิบเก้า exchange มาแล้วก็แล้วก็มีการจัดลำดับว่า exchange ไหนเนี่ยอันเนี้ยเป็นที่นิยมไม่เป็นที่นิยมนะครับได้รับการกำกับดูแลหรือเปล่าเป็นต้นแล้วก็บอกว่าเราเห็นธุรกรรมที่เกิดขึ้นนะว่าออเดอร์ที่ถูก match เนี่ยซื้อขายไปกี่เหรียญ
อืม
ซื้อไปกี่หน่วยเป็นต้นแต่จะรู้ว่าที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยน่าจะเป็นของจริงหรือของปลอมเขาบอกว่าวิธีดูดังนี้ครับถ้าดูการกระจายตัวของข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าการกระจายตัวข้อมูลปกติแล้วเนี่ยเลขแรกของตัวเลขมักจะขึ้นด้วยเลขหนึ่ง
ครับ อืม
แล้วก็เป็นสอง สาม สี่ ห้ารองลงมาอันนี้เขาเรียก Benford's Law นะครับมันไม่ได้เป็นเท่ากันหมดนะสมมติมีตัวเลขทั้งหมดศูนย์ถึงอ่ามีหนึ่งถึงเก้านะที่เป็นตัวนำหน้าได้มันไม่ได้โอกาสเท่ากันหมดตามธรรมชาติแล้วเนี่ยเลขหนึ่งต้องเกิดขึ้นมากกว่าเลขเก้าต้องเรียงตัวตามแบบนี้
อืม
แต่ถ้าเกิดเราไปวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเลขนำหน้ามันไม่เรียงแบบนี้แปลว่ามันต้องมีอะไรประหลาดประหลาดบางอย่างเกิดขึ้น
ครับ
นะครับนี่อัลกอริทึมที่เขาจะใช้ ส่วนอย่างที่สองคือบอกเวลาส่งตัวเลขมาถ้าเป็นมนุษย์นะมนุษย์เวลาส่งตัวเลขมามักจะชอบแบบปัดตัวเลขให้เป็นกลมๆแบบซื้อเหรอเออซื้อที่หนึ่งเหรียญละกัน หนึ่งจุดห้า ละกันสองละกันเราจะไม่ซื้อ
ครับ
หนึ่งจุดสองแปด โดยทั่วไปอาจจะมีการปัดถ้าทำได้ เขามีการแบ่ง
อืม
exchange เป็นสาม exchange อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะครับแบ่งเป็นกลุ่มแบ่งเป็นสามกลุ่มขอโทษ Tier หนึ่งก็คือมีคนเข้าเยอะเขาไปดูจากเว็บ traffic นะว่าคนเข้าเยอะหรือเปล่าส่วน Tier สองก็คือว่าไม่ค่อยมีคนเข้า ภายใน Tier หนึ่งมีการแบ่งว่าเป็น Tier หนึ่ง exchange ที่รับการกำกับดูแลไหม ถูกจัดตั้งอยู่ในประเทศที่มีการกำหนดกติกาไว้ว่าถ้าเกิดเป็น Digital Asset Exchange จะต้องได้รับการกำกับดูแลเป็นต้นนะครับนั้นภาพฝั่งซ้ายสุดสำหรับท่านที่เห็นภาพ บล็อกซ้ายซ้ายสุดก็คือบล็อกของ Exchange ขนาดใหญ่เป็นที่นิยมและได้รับการกำกับดูแล ส่วนฝั่งขวาสุดเป็น Tier ทู Unregulated หมายความว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมแถมไม่ได้รับการกำกับดูแลด้วย ผมมาขอชวนดูภาพบรรทัดบนก่อน นะภาพบรรทัดบนก็คือเป็น Benford's Law ว่าเลขนำหน้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จนถึง เก้า นี้เนี่ยเรียงตัวอย่างไร อาจารย์รุ่งเกียรติครับภาพซ้ายบนครับเลขหนึ่งถึงเลขเก้าการเรียงตัวหนึ่งถึงเก้าเนี่ยคล้ายกับภาพที่เห็นก่อนหน้านี้ไหมครับ
ครับ
ดูเป็นปกติไหม
อืม ด้านซ้ายบนก็คือมีโอกาสในการเอ่อหมายถึงเลขด้านซ้ายมีโอกาสในการเกิดมากกว่า
หนึ่ง ได้หนึ่งเกิดเยอะไหมหนึ่ง หนึ่งเทียบกับเก้า
โอ้หนึ่งเกิดเยอะกว่ามากเลยนะครับ
หนึ่งเนี่ยเนาะแล้วก็เรียงตัวเนาะตามภาพที่เห็นก่อนหน้านี้นะครับ
ใช่
ก่อนนี้ดูเป็นปกติ แต่ลองดูภาพฝั่งขวาเนาะภาพฝั่งขวาคือ
อืม
unregulated exchange หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ปรากฏว่าเลขที่เกิดขึ้นมากที่สุดคือเลขห้านำหน้า
ใช่
ต่อมาคือเลขหนึ่ง มันดูแบบผิดปกติชอบกลนะ
อืม อืม
นะครับ อันนี้ก็เห็นแล้วว่าเออ regulated exchange การเรียงตัวตัวเลขเป็นไปตามที่เราคิดว่าน่าจะเป็น แต่ unregulated ไม่ค่อยน่าจะเป็นเท่าไหร่
ครับ
บล็อกชุดล่างครับคือ volume ว่าเวลาส่งออเดอร์เข้ามา นี่เขาดู Bitcoin เนาะนะครับ
ครับ
ส่งมาซื้อทีละกี่หน่วย นี่เขาดูข้อมูลนานมากแล้วในการซื้อขายทีละหนึ่ง Bitcoin เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในอดีต ปัจจุบันอาจจะเยอะมากจนเราไม่ได้ทำแบบนั้นละ เพราะซื้อหนึ่ง Bitcoin ต้องใช้จำนวนเงินสูงมาก แต่ว่าในอดีตอาจจะ Bitcoin ละประมาณหนึ่งร้อยดอลลาร์อะไรเงี้ย ก็ซื้อหนึ่งหน่วยก็ได้ ศูนย์จุดห้า หน่วยก็ได้ เขาจะมีการวาดดูว่าการกระจายตัวของไซส์ของการซื้อขาย ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดสอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เท่าไหร่ แต่เราจะมีการไฮไลท์เป็นแท่งสีดำไว้ว่าทุกๆ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดห้า สอง ก็จะมีการไฮไลท์เป็นแท่งขึ้นมาต่างหาก ภาพฝั่งซ้ายล่างก็จะแสดงให้เห็นว่าเลข ศูนย์จุดห้า หนึ่ง หนึ่งจุดห้า เป็นต้นนะครับ ขึ้นมาเป็นแท่ง
ครับ
โดดขึ้นมาเป็นคลัสเตอร์ โอกาสที่จะเป็น หนึ่งจุดห้า มากกว่า หนึ่งจุดสี่ หรือ หนึ่งจุดหก
อืม
อ่า เป็นต้น แต่ถ้าเกิดเรามาดูแบบเดียวกันกับ exchange ประเภทที่เป็น unregulated จะเห็นได้ว่า เออ มันไม่ได้เป็นแท่งขึ้นมาตามตัวเลขอะ เลขมันดูแบบ เสี้ยวเยอะมาก แล้วก็ค่อนข้าง ค่อนข้าง unpredictable เขาบอกว่าอันนี้เป็นไปได้นะ ว่าเลขที่เกิดขึ้นในนี้ไม่ได้มาจากคนหรอก อาจจะมาจากอัลกอริทึม
อืม ครับผม
ซึ่งแน่นอนครับ เขาไม่สามารถบอกได้ว่าอัลกอริทึมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น wash trade หรือเปล่า
อืม
แค่รู้ว่าไม่น่าใช่คน แต่คนเทรดเนี่ยน่าจะเป็นบอท แต่เป็นบอทที่สุดท้ายเทรดกันเอง
อืม
หรือเปล่า ก็ไม่ทราบ นะครับ
อืม
ที่ฉายภาพตัวนี้เห็นเพราะว่า wash trade เนี่ยเราเข้าใจว่าคือการอัดยายซื้อขนมยาย แต่ความเป็นจริงการรู้ว่าอัดยายซื้อขนมยายไหม
อืม
ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถตอบได้
อ่า
เราได้แค่เดา
เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการ wrap up สรุปนะฮะสิ่งที่งานวิจัยที่อาจารย์คณิตนะครับได้ชี้แจงไปเมื่อกี้นะครับก็คือ เราก็มองว่าเนื่องจากว่าเราเป็นมนุษย์เวลาเราเทรดเราก็มักจะมี
ใช่
bias แบบเราซึ่งเป็นมนุษย์ซึ่งมนุษย์ก็คือชอบเลข
ใช่
round number มนุษย์ชอบเลขอะไรกลมๆชอบเป็นขั้นเป็นตอนมีจุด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 ที่เป็นเหมือนกับเป็น เป็น threshold ของตัวเองอะนะนะครับเพราะฉะนั้นด้วยพฤติกรรมของมนุษย์กับพฤติกรรมของบอทมันก็เลยแตกต่างกันเพราะว่าบอทเราก็มองว่า
ใช่
มันจะไม่รู้จักเรื่องพวกนี้ <laughs> มันก็จะเป็น continuous ตลอดเวลาว่ามันอยากจะยังไงเรื่องของมันนะครับทีนี้เพราะฉะนั้นงานวิจัยนี้มันก็เลยเป็นงานวิจัยที่ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าเอ่อ
ใช่แล้ว
exchange นะครับที่ซื้อขายคริปโตเนี่ยที่ มีการไม่ได้ถูกกำกับดูแลเนี่ยมีแนวโน้มนะครับที่จะมีการซื้อขายด้วยบอทเนี่ยเยอะกว่า
ใช่
นะแต่ว่าสิ่งที่อาจารย์คณิตยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนหรืองานวิจัยนี้ยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนก็คือไอ้การซื้อขายเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นการซื้อขายที่เป็น wash trade หรือเปล่า
ใช่แต่ว่าอันนี้คือเป็น best guess ที่สามารถทำได้นะครับในบริบทที่ถ้าเกิดเราเป็นเหมือนกลตเห็นทุกอย่างหมด
ครับ ครับ
สามารถพิสูจน์ได้เลย wash trading เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในบริบทของนักวิเคราะห์ที่เห็นข้อมูลจากภายนอกทำได้แค่เดา
อืม
best guess ก็คือว่าอันนี้คือคนอันนี้ไม่ใช่คนแล้วถ้าเกิดเทรดที่เกิดขึ้นไม่ใช่คนเยอะก็มีความเป็นไปได้ที่เทรดที่เกิดขึ้นนี้มาจากการที่เป็นความพยายามในการทำ
ครับ
volume
อืม
มากกว่ามีคนซื้อขายจริงๆ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ ผมฝากประเด็นสุดท้ายได้ไหมอาจารย์คณิต <laughs> นะครับ
เชิญเลย
เพราะฉะนั้นประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากนะครับรวมถึงคนที่ทำ Exchange ด้วยก็คือเวลาเราคิดอัลกอริทึมนะครับเพื่อให้บอทเขาเป็น Market Maker ในการช่วยซื้อขายอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าต้องยอมรับนะครับเราจะมาอ้างว่าอันนั้นมันเป็น Automatic Trade ที่มาจากบอทแล้วฉันไม่ได้รับรู้เลยไม่ได้นะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าบอทก็เป็นตัวเราเองที่เป็นคนสร้างมันขึ้นมาเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
นะก็อยากจะฝากไว้นะครับแล้วก็ฝากไว้ถึงนักลงทุนรายย่อยนักลงทุนสถาบันทุกคนเลยนะครับว่าในปัจจุบันข้อมูลต่างๆตรวจสอบได้ง่ายมากนะครับมีอัลกอริทึมตรวจสอบได้นะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับการทำ Wash Trade นี้ไว้นะครับ
ได้แล้วครับ
ก็วันนี้เราสองคนขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ